สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่กับผมนะไอหยอดนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox นะทุกคน ในด่านนี้ทุกคนอยากเล่นไหมมันชื่อด่านว่าดาบระเบิด3นะทุกคน น่าจะเป็น dungeon นี่แหละครับ หน้าตาเกมก็จะเป็นแบบนี้นะ ใครอยากเล่นก็สามารถเข้ามาเล่นได้ฮะ มันเป็นอารมณ์คล้ายๆเหมือนกับการฆ่า monster นะ แล้วก็จะ drop ของนะฮะ แต่ตรง quest หมูป่ากับเต่าเนี่ยผมทำผ่านแล้วนะทุกคน ก็ผมได้เปิดประตูนี่นะ ผมก็มาขุดคริสตัลนะทุกคน อันนี้เอาไว้เป็นอัปเกรดอาวุธอาวุธต่างๆ กับอาวุธก่อนี่นะทุกคน ก็ใครเจอก็ขุดไปฮะ มา ตอนนี้ผมก็มีเสียมประจำตัวเลยเอาไว้ขุดคริสตัลฮะ ถ้าใครเจอสีทองนี่ผมว่ารีบขุดเลยนะ ผมว่าสีทองเนี่ยอนาคตไปอาจจะหายากก็ได้นะ เพราะว่าผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกัน <laughs> ไม่รู้อันไหนยากอันไหนหาง่ายไม่รู้เหมือนกัน เจอแล้วฮะสีทอง เรารีบขุดเลยฮะ เดี๋ยวผมจะมีเสียมส่วนตัวอยู่นะ <laughs> ถ้าทุกคนเข้ามาก็น่าจะมีเสียมส่วนตัวอยู่ครับ รีบขุดไปดีกว่า โอเค ตอนนี้ผมก็มาเจอร้านค้าฮะ เป็นดาบรีวิว3นะ ดาบใหญ่ด้วยครับทุกคน ก็ตอนนี้ผมก็สามารถซื้อได้นะ ตอนนี้ผมรีวิวน่าจะเลยรีวิวอ๋อ ตอนนี้ผมรีวิว4สามารถใส่ได้ครับ ก็ไปเจอชุดเกาะอีกชุดเกาะรีวิว4ฮะ แต่ผมตัดสินใจจะไม่ซื้อนะ ก็มาดูฮะ โอ้ย นี่น่าจะเป็นเรียกพลังพิเศษให้กับไอเทมนะ อันนี้ก็จะเป็นการอัปเกรดอาวุธครับ อุ้ย เจอดาบรีเวล7ครับทุกคน ดาบรีเวล7ที่ผมยังไม่ได้เลยอ่ะ โห เอาเรื่องเอามันแพงอยู่นะ ผมขาดแค่ไม่กี่เหรียญเองอ่ะ อ๋อ นี่ดาบรีเวล3ครับ ตอนนี้ผมรีเวล4อยู่ใกล้จะรีเวล7ละ ผมว่า ผมมาขายอาวุธดีกว่าฮะ ขายดาบใหญ่ของผมไปสักอันก็ได้ จะตั้งราคาที่เท่าไหร่ดี ผมว่าเลเวล1เอาสัก100เหรียญก็น่าจะได้อยู่นะ ตั้งขายไปเลย100เหรียญครับ โอเค แล้วก็ขายดาบใหญ่ของผมอีก1อันนะ เพราะว่าผมมีดาบตั้ง2อัน โอเคครับ อุ้ย ตั้งขายกันแบบนี้เลยเหรอ <laughs> ตั้งขายไปร้านค้าเลย100เหรียญครับ มา เดี๋ยวผมไปรับ quest ดีกว่า น่าจะเป็น quest ฆ่าหมาป่านี้แน่นอนฮะ มานี่เลย รับ quest นะฮะ ก็กดที่ quest นะ แล้วก็ปัญหาเข้าหมาป่านะฮะ โอเค รับ quest นะฮะ เดี๋ยวเราฟาร์มหมาป่าชิวๆไปดีกว่าครับ ฟาร์มจนกว่าผมจะเลเวล7นะ ซึ่งหมาป่าตัวเดียวก็ไม่ค่อยคานามือผมนะ เพราะตอนนี้ผมมีดาบใหญ่บวก1นะทุกคน ผมไปตีบวกมาละ โอเค อุ้ย drop คริสตัลสีม่วงด้วยครับ โอเค รีบฟาร์มมาดีกว่าครับ ฟาร์ม ฟาร์ม แต่หมาป่าผมว่ายังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ ตอนนี้ผมก็เลเวล6แล้วครับทุกคน โอเคครับ น่าจะใกล้เสร็จนะ เดี๋ยวผมไปซ่อมรถอันนี้กับพ่อค้ากันนะครับ เพื่อจะได้รับ quest ต่อไป โอเคครับ รับ quest เรียบร้อยนะ โอเค สร้างรถมาให้กับพ่อค้าเรียบร้อยครับ หวังว่าเราคงน่าจะเลเวล7พอดีนะ โอเค ตอนนี้ผมก็เลเวล7เรียบร้อยครับ เหลือแค่ดาบนะ โอเค ไม่มี quest ให้ผมแล้วครับ ลาก่อน โอเค เดี๋ยวเราใส่ดาบของผมดีกว่า ผมไปซื้อมาฮะ ดาบ เลเวล7ของผม ลองพิสูจน์ว่ามันจะแรงแค่ไหน Attack ตั้ง 162 เลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีเกราะอะไรเลยนะ มีแค่ดาบ <laughs> ไม่มีเกราะอะไรเลย โอ้โห ดาบเล็ก น่าจะมีความปราดเปรียวมากแล้วเนี่ย น่าจะมีความคล่องตัวสูงดาบนี้ ผมเจอประตูทอท่อแล้วทุกคน ก็กดค้างได้แล้วนะ ใครถ้ากดค้างปุ๊บ monster จะโผล่ในนี้มา ถ้าใครอยากฟาร์มแบบเร็วๆก็รับ quest ไปด้วยแล้วก็กดไปด้วยนะ รับรองเลเวลเพิ่มรัวๆ รอเลยครับ แต่ห้ามออกจากวงนะ โอ้รอบนี้เป็นรอบหมีป่าครับ หมีสีน้ำตาล อุ้ย หมีสีน้ำตาลตีแรงมากครับทุกคน อุ้ย ผมต้องรีบหนีนะ ไม่งั้นผมอาจจะตายได้ <laughs> โอ้โหจริงมันแรงมาก แต่นี่มันอาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้มีชุดเกราะด้วยแหละครับทุกคน ถ้าผมโดนลุมแบบนี้มันก็สุ่มเสี่ยงจะแตกเหมือนกัน ตอนนี้เลือดผมมีแค่400กว่าเองนะ มาวิ่งตามมา โอ้ปล่อย skill ไปไม่โดนเลยครับ ต้องรีบถอยนะมัน3คนฮะ โอ้โหมันโผล่มาเพิ่มอีกแล้วครับ ซึ่งไอตัวสัตว์ประหลาดพวกนี้มันจะโผล่มาไม่หยุดนะ จนกว่าผมจะฆ่ามันให้หมด คราวนี้ผมล่อมันดีกว่าฮะ ตอนนี้เลือดผมมีน้อยมากครับทุกคน ถ้าโดนมันตีตัวละ 2-3 ทีผมว่าผมน่าจะตาย รีบหนีแล้วครับ รีบล่อมันก่อน โอ้โหวิ่งตามตูดโคตรเยอะเลย สู้ดิ ตอนนี้ผมจะสู้ อ๋อมันตายไปแล้วตัวนึง โอเคผมว่าผมวิ่งหนีปล่อย skill ดีกว่าครับ โอเคมันเหลือตัวเดียวแล้วในที่สุด กูจะเสร็จมันได้ <laughs> กูจะฆ่ามันตายหมด โอ้โห ถ้าใครยังไม่พร้อมอย่าไปกดเลยนะประตูโทษน่ะมันโคตรแรง อ้าว drop ของด้วยเกราะเลเวล13เลยนะ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูโหเกราะเลเวล13นะครับ แต่ตอนนี้ผมยังเลเวลเท่าไหร่เนี่ยเลเวล8ยังเหลืออีกยาวไกลครับก่อนที่ผมจะใส่มันได้ โอเคตอนนี้ผมมาอัปเกรดอาวุธดาบเลเวล7ผมนะ ตีบวกไปสัก5โอ้โหตีบวกที่แค่5เองครับเพราะว่าคริสตัลสีฟ้าของผมมันหมดไปแล้วครับทุกคน มาผมก็กลับมาฟาร์มต่อครับฟาร์มยาวๆค่า quest ของผมวันนี้ก็คือฆ่าหมีสีน้ำตาลให้ครบ5ตัวนะ ตอนนี้ผมก็มี skill เพิ่มแล้วทุกคน เลเวล10แล้วมันก็สามารถใส่ได้นะผมใส่อะไรไปเลย skill 2ดูซิมันจะปาดแรงแค่ไหนโอ้โหเอาจริงมันปาดแรงมากครับทุกคนเสร็จเลยครับโอ้โหปกติถ้าผมไม่ได้ใส่ skill นะมันไม่ค่อยแรงขนาดนี้ ใส่ skill 2ปุ๊บแรงมากโอ้โห skill 2ของผมมันจะเป็นอารมณ์กับฟันทีเดียวหลายๆรอบอะแต่มันแรงเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวผมรับ quest ดีกว่าครับ quest นี่เป็น quest อะไรอะบอสเหรอ ตอนนี้ผมก็ใส่ skill ผมไปแล้ว4อันเต็มช่องนะผมเอา skill heal มาแทนวิ่งดีกว่าทุกคน เพราะว่าผมว่าถ้าไปสู้บอสมา heal มันจะเป็นนะ โอเคมาเจอบอสแล้วครับเหลือแค่รอบอสเกิดอีก12วิครับทุกคนโอ้โหนี่คือของจะ drop ใช่ไหม สวยเลย ถ้าผมฆ่าบอสได้ผมน่าจะได้ของพวกนี้ใช่ไหม ตอนนี้เหลืออีก3วิครับทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมนะฮะไม่รู้ว่าบอสหน้าตาจะเป็นยังไง โอ้โหนี่เหรอบอสหมีป่าฮากัน รีวิว10ฮะเลือกมีตั้ง 25,000โอ้ยมันทุบผมทีเดียวเลือดผมเกือบตาย มันแรงมาก มันจะเป็นเพราะว่าผมไม่มีชุดเกราะด้วยนะเป็นแค่หมีตัวธรรมดาผมก็เกือบตายที่จะเป็นบอสเลย บอสหมีข้าง โอ้ยมันตีทีเดียวเกือบเลือดผมเกือบครึ่งหลอดนะ เดี๋ยวนี้ผมพอพยายามจับทางมานะว่า ตรงไหนเป็นจุดอ่อนอ๋อผมเห็นละ ตอนเวลาที่มันจะใช้ ulti มันเนี่ยผมว่าเวลามันเราต้องอ้อมไปด้านหลังนะนี่ไงนี่ไง ต้องอ้อมไปด้านหลังอู้แต่มันหันมาเร็วมาก เรามันใช้ ulti กันนะทุกคน นี่ไง ulti มันมาใช้แล้วเราต้องอ้อมไปด้านหลังนะเนี่ยตอนนี้แหละ ฟัน อุ้ยกด skill 2ไม่โดนอ๋อ mana ไม่พอฮะ <laughs> ว่าอยู่ทำไมกดไม่ได้ โอเครีบฟันดีกว่าตอนนี้เลื่อนมาแล้วเหลือ 1,500 ครับ โอ้ฟาร์มนานมากฮะกว่าจะเลื่อนเหลือ 1,700 ในที่สุด ulti มันใช้ ulti แล้ว โอเค400 100โอ้โหสวย เอ้า ของไม่ drop เพราะอะไรวะไปดูใกล้ๆดิอ๋อโอกาส drop 20% 22 50 25โอ้ดาบใหญ่มีแค่ 20% นี่เหรอ ขนาดคริสตัลสีลุ้งอ่ะ 50% ยังไม่ drop เลย ไปเลยผมว่าผมไปแล้ว quest อีกรอบดีกว่า แล้ว quest อีกรอบเผื่อจะได้ฆ่ามันเอาจริงผมอยากได้ดาบใหญ่ของมันมากเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นบอสด่านที่1เลยนะ โอเครับ quest อีกรอบหนึ่งฮะ ไป ตอนนี้ผมก็มารอมาละอีก2วิ มันเกิดมาแล้วทุกคน ผมต้องจับทางมาได้ละผมรอมันใช้ ulti กันฮะ แล้วเข้าไปฟันโอเคฟันเลย โอ้โหดูเหมือนกับว่ามันจะตีเบาขึ้นนะเพราะว่าผมไปใส่ชุดเกราะมาแล้วหรือเปล่า โอ้โหจริงๆมันก็ตีแรงกันมันอาจจะเป็นเพราะชุดเกราะผมยังเรียวยังน้อยอยู่นะ ถ้าฆ่ามันตายผมน่าจะได้ชุดเกราะของมัน โอเค แต่มันก็เริ่มเจ็บนะทุกคน ฆ่าบอสต้องใจเย็นมากนะโอเคมันใช้ ulti แล้วฮะ ฟันจากด้านหลังเลยสวย ตอนนี้เลือดเหลือแค่ 1,500 แล้วครับทุกคนผมฆ่าโคตรนานเลย วู้ฮู้สวยฮะมัน drop ของเรียบร้อยครับเกราะเลเวล10นี่ละผมจะได้สวมใส่มันสักที ได้ดาบใหญ่ด้วยครับทุกคนโอ้โหของ drop เต็มเลย ตอนแรกผมว่ามันจะ drop ชิ้นเดียวที่ไหนได้ drop ทั้งหมดที่มันจะให้เรา drop เลยอ่ะได้ดาบใหญ่ดาบเล็กด้วย ใส่ชุดเกราะไปเลยครับเลเวล10ฮะ แล้วก็จะเอาดาบใหญ่แล้วนะดาบใหญ่เลเวล12โอ้โหดาบโคตรเท่ มันเป็น quest อ๋อ มันจะมีพลังแยกของมันต่างหากมันจะเป็นดาบกับดาบใหญ่คาตานะ โอ้ยมีอาวุธอีกตั้งหลายอย่างนะที่ผมยังไม่มีอ่ะ เดี๋ยวผมขอลอง test skill ได้ไหม จะเอา skill ไหนดีๆเนี่ย skill level 10มันต้องเลือกสักอย่างนะ เพราะว่าถ้าเราเลเวล30ละเราต้อง up อีกนะเลเวล15เราต้องเลือก skill อีก เราจะมีอุ๊ยเดี๋ยวโอ้โหผมลืมไป ผมยังอยู่ถิ่นของมันอยู่มันก็น่าจะเกิดมาโอเคถือเวลาที่ผมจะลองเกาะเลเวล10หน่อย แป๊บนึงนะขอเอา skill ดาบใหญ่ใส่ก่อน แต่เหมือนกับว่าบอสมันจะไม่ให้ผมใส่ skill นะ เพราะมันรู้ว่าดาบของมันมันจะแข็งแกร่งน่าดู โอ้งั้นเอาไปว่าผมจะเอาดาบเล็กมาสู้กับมันก่อนแล้วกัน ดาบเล็กเลเวล7โอเคสวมใส่ เรียบร้อยฮะเดี๋ยวผมจะลอง test ชุดเกราะมันดิ โอ้โหมันตีผมแทบไม่ค่อยเข้าแล้วทุกคนผมใส่เกราะเลเวล10เนี่ย มา ถึงเวลาที่ผมจะต้องเอาคืนมาแล้วฮะ รอบนี้ผมว่าน่าจะฟาร์มยาวๆครับ น่าจะฟาร์มได้ไม่นานนะ ดูมันตีผมดิ เข้านิดเดียวเองครับทุกคน ถือว่ามันเบามากจากตอนแรกที่ผมยังไม่ได้ใส่ชุดเกราะนะ โอ้โหผมฟันมันเข้ารัวๆเลย มันใช้ ulti แล้วครับ โอเคมันใช้ ulti ละฟันดีกว่า สวย โอ้โหมันตีผมไม่เข้าเลย แต่นี่มันกับมันน่าจะรู้ชะตากรรมของมันละว่ามัน drop ของให้ผมครบ มันน่าจะ drop มันน่าจะคิดผิด <laughs> มันน่าจะคิดผิดละ รีบฆ่ามันดีกว่าครับเราจะได้จบตานี้กัน เอาจริงเลือด 25,000 ผมมันก็เยอะมากเลยนะ แต่มันมีจุดอ่อนตอนที่มันตีนี่แหละฮะมันจะยืนนิ่งฮะให้เราอ้อมไปด้านหลังได้ ulti แล้วครับ ผมว่า ulti มันแรงมากนะถ้าเราไม่มีชุดเกราะเราโดนเต็มๆผมว่าทีเดียวน่าจะมีแตก วิ่งมาละวิ่งมาละ โอ้โห มันตีผมไม่เข้าเลยว่ะทุกคนยินแรกกับมันได้เลยเนี่ย สวยโอ้โหมัน drop อีกรอบนึง โอ้โหตอนแรกผมนึกว่าบอสมันจะ drop แค่รอบเดียวแล้วเนี่ย มัน drop ตั้งหลายรอบแน่เอาจริงถ้าเราตั้งขายก็ได้อยู่นะสำหรับคนที่เขาขี้เกียจฟาร์ม ก็ทีนี้ผมก็ใส่ skill 3กับ4มาแล้วนะ อ๋อ โอ้ skill 3อ๋อ skill 3คือโดดฟันหัว แต่ skill 2คือพุ่งไปผมว่า skill 2ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผม up skill 3มันแรงๆดีกว่ามั้งเนี่ยเดี๋ยวเอา heal ใส่ดีกว่าครับทุกคน เผื่อได้ใช้ยันจำเป็น มาเดี๋ยวผมไปลอง test จับไอ้พวก โกเลมหินดีกว่าพวกโกเลมหินตอนแรกผมมาฟาร์มเนี่ยผมโดนทุบ2ทีแตกเลยนะตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่ชุดเกราะ เดี๋ยวผมมาฟาร์มต่อดีกว่าว่ามันจะแรงแค่ไหนดาบใหญ่ ฟันหัวโอ้โหแรงมากครับทุกคน ต่อด้วย skill หนึ่ง โอ้โหเรียบร้อยหายภายในพริบตาแล้วฮะอ๋อผมก็เจอแล้วประตู portal เดี๋ยวเราจะไปเปิดกัน ปุ๊บไอ้พวกโกเลมหินน่าจะมากันเพียบ เดี๋ยวก็ถือเวลาที่ผมจะได้ฟาร์มยาวๆแล้วกัน โอเคอย่าเพิ่งตามมาเปิดประตู portal เลยครับทุกคน เรียกโกเลมหินมาตรงนี้ให้หมดเลย มันถึงเวลาแล้วผมจะต้องฆ่ามันให้หมด โอเคฟันหัวที่หนึ่งโอ้โหแรงมากครับทุกคนดาบใหญ่ของผม อ้าวล้มเหลวอ๋อแสดงว่าผมออกจากวงกลมนะ คือห้ามออกใช่ไหม โอเคไม่เป็นไรฮะรีบฟันหัวดีกว่า โอ้แรงมากฟันตัวหน้าไปโดนตัวหลังเฉย <laughs> เก็บของเลยแต่กูเลยมันช้ามากนะทุกคนแต่มันตีแรงอย่างเดียว ช้ามันก็โดนฟันหัวครับ มาตอนนี้ผมก็มาหาค่าสถานะให้กับดาบผมดีกว่าฮะ เอาค่าสถานะเพิ่มนะเดี๋ยวโจมตีหรือว่า ติดคริ โอเคได้ติดคริบวก10ครับ 10% ติดคริอีก 10% อุ้ยผมว่าติดคริ 10% ผมว่าก็ดีเหมือนกันนะมันจะได้ติดคริด้วยมันจะได้แรงขึ้นอินไประดับหนึ่ง ผมขอดูของแสงผมดิโอ้โห ติดคริด้วยครับทุกคนในนี้ผมก็ไปตีบวกมาแล้ว6นะ มา ผมจะมาฟาร์มบอสอีกรอบหนึ่งนะดูซิว่าอาวุธมันจะแรงขึ้นหรือเปล่า โอเค บอสฮักกันเกิดแล้วฮะ โอ้โหผมตีธรรมดาก็เข้าโอ้โหผมตีธรรมดาไม่โคตรแรงเลย เทียบผมใช้ดาบเล็กตั้งแต่ริเวอร์7เนี่ยฟัน skill 3-4 รอบกว่าจะเลือดเท่านี้นะ อันนี้ผมตีแค่ 2-3 ทีเลือดก็ลดไปเยอะมากฮะโอ้โหลดไปครึ่งแล้วทุกคน ฟันหัวทีนึงโอ้โห skill ฟันหัวมันแรงจริง โอ้โหตีธรรมดาสบายใจเฉิบเลยฮะ ฟันหัวปิดฉากโอเคโอ้โหสวยแต่รอบนี้มันไม่ drop อาวุธแล้วทุกคนแต่ก็ดีแล้วฮะถ้ามา drop ทุกรอบมันจะโหดเกินไป โอเคคลิปนี้เป็นไงบ้างฮะทุกคนหากใครที่อยากดู EP 2เนี่ยเดี๋ยวผมจะลงมาใหม่นะเพราะว่าแบตผมหมดแล้วมันเตือนละ 10% โอเคเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย